สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ไทยก็มีนิมิตหมายที่ดีเอาบุญมาฝากอีกแล้วนะครับผม ที่สำนักปฏิบัติธรรมนากลาง อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเมื่อวันที่ 27เมษายนที่ผ่านมาครับ อนุโมทนาชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุชมไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมสำนักปฏิบัติธรรม นากลางตั้งอยู่ที่ตำบลดอนตะเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัด
ปฏิบัติธรรมถือว่าเราพวกเราเนี่ยเป็นคนมาดำเนินการเป็นสงเป็นคณะแรก
กาญจนบุรีนะครับผมอนุโมทนาชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธ
ก็เป็น
นะ
ุ
โซนของ
จากทุ่งนาทำให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมได้
ฝ่าย
อย่างนี้เรียกว่าสุดยอดนะครับ
กองอำนวยการหรือผู้บริจาคนะครับผม
คณะของเราทั้งหมดนี่แหละที่มาวันนี้ถือว่าเรามาร่วม
ผู้บริจาค ที่ร่วมบุญร่วมกุศล
ด้วยช่วยกันนะ
การทำทาน
ทำให้ทุ่งนาแห่งนี้กลายเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ
อนุโมทนาสาธุร่วมกันด้วยครับ
ต่อไปนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็น สำนักปฏิบัติธรรมนากลางไปตลอดนะครับ คณะศิษย์หลวงพ่อ
เป็นเจ้าหน้าที่ คอยให้บริการอยู่นะครับ
โอ้อาคณะศิษย์หลวงพ่อเต้พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพจนี สุขชเวนา แล้วก็
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับ คำว่างานบุญแต่ละที่ท้องที่แต่ละ พื้นที่ต้องมีนะครับผม พิธีออกโรงทานคำว่ากินไม่หมดคำว่าอดไม่มีทั้งอิ่มบุญและอิ่มท้องไปด้วยกันนะครับพ่อค้าแม่ค้า หรือญาติสาธุชนผู้ใจบุญได้ออกโรงทานร่วมเพื่อให้อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันครับขอบพระคุณครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับโซนนี้ก็เป็นโซนส่วนก๋วยเตี๋ยวนะครับผมญาติสายบุญหรือว่าผู้มีใจบุญใจกุศลได้ออกโรงทานร่วมกับพิธีการงานหล่อพระครั้งนี้ด้วยนะครับอนุโมทนากับเจ้าภาพด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุอิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันครับ ครับกิจกรรมพิธีการเททองหล่อพระก็จะมาถึงในไม่กี่นาทีข้างหน้าครับอนุโมทนาชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับผม ครับท่านผู้ชมญาติสายบุญพิธีการเททองหล่อพระครั้งนี้ก็ได้รับเชิญหรือรับกิจนิมนต์จาก เกจิแต่ละท้องที่ของเขตกาญจนบุรีและนครปฐมด้วยนะครับผมอนุโมทนาชมร่วมกันครับสาธุสาธุ
ใครที่จะบริจาคทองคำที่ติดตัวมานะครับ
ครับขณะนี้เวลาก็ได้นะครับเททองพิธีการเททองหล่อพระ
สร้อยก็ได้แหวนก็ได้ข้อมือก็ได้
ประธาน
ต่างหูก็ได้เอามาเลยครับเอามาเร็วเดี๋ยวจะรอเสียงพระเกศพระก่อนครับเอาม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 าที่นี่ครับมา
ประจำศาลา ปฏิบัติธรรม
เอ่ออันนี้เป็นส่วนต่างหากนะจะหล่อส่วนสูงขององค์พระไงก็คือเสียงพระเนี่ยเฮ้ยนี่นี่นี่เอาเอาพานนี่นี่มาให้ถวายนี่ถวายท่านเจ้าคุณไปใส่ใส่ในพาน เอามีไหมครับมาเร็วทองคำที่อยู่ในในที่ตัวนะเอาถอดมาเลยไม่ต้องเกรงใจ <laughs> จะถอดเพราะอย่าไม่ยอมถอด มาเร็วใครจะบริจาคกับทองคำเดี๋ยวจะหล่อส่วนสูงของพระเกศพระเศียรพระอย่างเงี้ยมาเลยครับ มามาที่มาบริจาคที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณก่อน
ครับพร้อมแล้วครับพิธีการเททองมาแล้วครับที่เพื่อนๆยันโตไปพร้อมๆกันครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องญาติสาธุชนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นสะพานบุญเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทย ได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านนะครับผมสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้นะครับ ให้จะได้ขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าอย่าเจ็บอย่าจนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผม สาธุสาธุสาธุล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it on.